ล็อคสำเร็จงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่น หก ห้า เลขชุดสองตัว หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่น สาม หก เจ็ด สอง เลขชุดสองตัว สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด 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 ศูนย์ เลขชุดสามตัว เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ในงวดวันที่สองพฤษภาคม เลขชุดสองตัว หก ศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง ศูนย์ หก เลขนำโชคงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่น แปด เก้า เลขชุดสองตัว แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หก แปด สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง หก สอง สี่